สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ มาอัปเดตลูกไก่ให้ชมนะครับ ชุดนี้เป็นลูกพาฝันนะครับ กับแม่ลูกสาวบิ๊กฟาสนะครับบิ๊กฟาส ผู้เกิดแม่สิงห์พยัคฆ์นะครับ ลูกไก่ก็อายุสองเดือนนิดๆนะครับ เดี๋ยว คืนนี้ก็จะทำวัคซีนนะครับ ตรงนี้ก็ติดกิ๊บปีกนะครับ แล้วก็ รอส่งนะครับ ชุดนี้ติดจองมาหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวเมียเยอะนะครับชุดนี้ตัวผู้น่าจะตัวเดียวนะครับ นี่ครับเท่าที่สังเกตไกลๆนะครับ สวยมากนะครับ ลูกไก่สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ทำวัคซีนนะครับ ก็ฝากพี่ที่จองชมด้วยนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ สนใจตัวไหนนะครับ สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ